สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 14 ตุลาคมนะครับ คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงลม เสียงฝน เสียงอะไรก็แล้วแต่ครับ เป็นเอฟเฟกต์นะครับเสมอไหร่ครับ ฝนตกจริงๆครับ ตอนนี้อัดคลิปท้าทายฝนอยู่ครับ เพราะว่าถ้ารอคิดว่าไงคงไม่หยุดแน่นะครับเนาะ อังกฤษเป็นหุ้นเดียวที่เดินไม่ดีนะครับ3นัดที่ผ่านมาอังกฤษเดินไม่ดี แต่ถ้าใครชอบเล่นก็เบาๆนะครับ ช่องทางการสนับสนุนครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะอังกฤษค่ำคืนนี้เป็นเช่นไรโอเคครับ อังกฤษเด่นสุด3ครับ3 3 3 3ที่ไหนฝนตกมั่งรายงานด้วยนะครับ วันนี้ฝนมาทางภาคเหนือผมก็แปลกเอ๊ะฝนทำไมมาทางนี้ เลยทำท่าเหมือนจะไม่ตกวันนี้มาเฉยเลย2 3 4 3 6 3 5 3 8 3ครับแล้วก็05ครับผม100มัด5ครับ100มัด5ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นอังกฤษนะครับใครชอบเล่นก็เข้ามารับชมรับฟังดูครับแล้วก็สุดท้ายก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าไม่ชอบเล่น3เล่น5ผมว่า3 5น่าจะมาอย่างน้อยตัวหรือ2ตัวครับผมชอบ3มากกว่า5เล็กน้อยเนาะก็ลุ้นกันครับประมาณ 22:36 37 นาทีโดยประมาณครับ เดี๋ยวช่วยลุ้นในความฝันแล้วกันนะครับสวัสดีครับรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับเยอรมันเด่นเดินมา2วันติดเลยเนาะลุ้นกันต่อคืนนี้ครับ